สองสาม พี่บอสพูดเลย
วันนี้เราจะมาเล่น
ทายปริศนา
วันนี้เราจะมาเล่น ทายทายรูปปริศนา
ใครจะเป็นคนทาย
หนูค่ะ
ใครจะเป็นคนตอบ
ผมครับ
พี่บอส อ้าวเริ่มได้เลย รูปที่หนึ่ง
ผีเสื้อ นก
ใช่ ต่อไป ที่มันเดินช้า
เต่า
ใช่ ต่อไป
เอวาขยับมาใกล้ๆพี่บอสอีก
อืม นิดเดียวหน่อย นก
ไม่ใช่เมื่อกี้ตอบไปแล้ว
กระต่าย
ไม่ใช่กระต่ายอะไรมีปีกล่ะ
เออนกฟลามิงโก้ นกยูง นกกระจอก
ถูก ต่อไป
งู
ต่อไป
ไดโนเสาร์
ไม่ใช่
เสือ สิงโต
ใช่ ต่อไป
เงี้ รถ
นี่
รถมอเตอร์ไซค์
ถูก ต่อไป
ขยับเข้ามาใกล้ๆกันหน่อย แล้วพูดเสียงดังๆด้วย หันหน้ามาทางนี้ด้วยสิ เออ เอา
อืม
กระต่าย
ไม่ใช่
อีกัวน่า
ไม่ใช่
อืม
ที่มันว่ายน้ำได้อะ อะไรอะ
จระเข้
ไม่ใช่ที่มันว่ายน้ำได้ที่ตัวใหญ่ๆอะ
ปลาวาฬ
ใช่ ต่อไป
ปลาโลมา
ถูก ต่อไป
ชิงช้า
ใช่ มันม้วนด้วยกันนะ
งู
เฮ้ย ที่เราเอามาเย็บ
เสียงดังๆหน่อยสิ
มาเย็บ เอามาเย็บ
มะละกอ
ถูก ต่อไป อะไร ใส่หมูหยองได้
ขนมปัง
ไม่ใช่ ใส่หมูหยองล่ะ ที่มันปิดฝาได้ด้วยอ่ะ
โหล
ถูก
นั่นก็คือเชือก
ไม่ใช่ ที่ ที่มันเป็นลูกวงกลมอ่ะ
ยาง
ไม่ใช่ ที่เป็นลูกกลมๆอ่ะ ที่มันร่วงมาจากต้นไม้อ่ะ
มะพร้าว
อย่าหันหลัง มะพร้าวถูก แล้วต่อไป อะไรที่เรานั่ง
เก้าอี้
อะไรที่เราวาง
โต๊ะ
ถูก ต่อไป อะไรที่เราดู
อืม หน้าต่าง
ใช่ จับโจรได้อ่ะ
จับโจรได้ กล้องส่องทางไกล
ไม่ใช่ ดู ดูว่าเวลาเราไปไหนอ่ะ
กล้องวงจรปิด
ถูก ต่อไป บอกอะไร
ม็อบ เพื่อนสนุกกันไหมจะได้ ลองเอาไปเล่นดูกับพี่บ๊อกกับเอวา
โอเค จบ บ๊ายบาย บ๊ายบายด้วย โอเค